น้องมาอาหารทะเลที่บางแสนพี่น้อง ปูกุ้งหมึกพี่น้อง ปูย่าง กินซีฟู้ดแซ่บพี่น้อง
ไม่ได้ตั้งใจกิน มันกินเอง ไม่ได้กิน แต่ว่าน้ำเข้าปาก
น้องมาอาหารทะเลที่บางแสนพี่น้อง ปูกุ้งหมึกพี่น้อง ปูย่าง กินซีฟู้ดแซ่บพี่น้อง
ไม่ได้ตั้งใจกิน มันกินเอง ไม่ได้กิน แต่ว่าน้ำเข้าปาก โคตรเข้มเลย แคบหมูไหมคะ แต่มันจะฝั่งนู้นแต่ไม่รู้ว่าใคร
อะไร ลองมา
มันก็เห็นเก้าอี้เลย
แต้มจิ้มพี่น้อง ซีฟู้ด
โอ้ เดี๋ยวพอ
หวานครับพี่น้อง
โห ใหญ่ดู
จะไปเลิกเด้ลูก อยู่คนจะไปเลิกเด้ลูก
ครับ ยำหอยนางรมพี่น้อง สดๆเลยนี่ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ้วนๆเลย หอยนางรมทรงเครื่องพี่น้อง ริมชายหาดพี่น้อง
ไปเล็งข้าวโพดอบเนยมาแล้ว เอ้ย ข้าวโพด
พี่น้องมา
เสียใจละ เสียใจละ ไอ้
อืม
โอ้โห แพง ฝ่าเท้ากันจ้า
สดครับพี่น้อง
หมื่นกว่า เดือนกว่า แต่มันก็หาย
ตัวเดี๋ยวหอยแครงพี่น้อง
เองอะดิ
หอยแครงฉ่ำๆ
มีแต่ขี้เหร่สะดุดตา
ฉ่ำๆพี่น้อง ดูเดือนเลย ลูกทุกแห้ง ฉ่ำคัก สุดยอดครับ